วังโซเป็นพระราชโอรสของพระเจ้าแทโจ ผู้ซึ่งเป็นปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์โครยอ มีพระมารดาชื่อ พระนางชินมยองซุนซอง จากตระกูลยู องค์ชายวังโซมีพี่ชายคือองค์ชายวังโย หรือองค์ชายสาม ในซีรีส์จะเห็นว่าองค์ชายสามและองค์ชายสี่นั้นห้ำหั่นชิงบัลลังก์กันอย่างดุเดือดมาก ซึ่งต่างจากเรื่องจริง เพราะสองพี่น้องคู่นี้ไม่ได้มีการแย่งชิงบัลลังก์กันเองแต่อย่างใด แต่กลับขึ้นครองราชย์ต่อจากกันได้อย่างชิวๆ
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะพบกับเราสองคนนะคะในรายการต้นตระกูล
ั บ ต้นตระกูลโอปป้า ดูหน้าผมมีอะไรจะถาม
อะไรคะ
ทำไมวันนี้ต้องแต่งตัวสวยแล้วทำไมวันนี้ต้องสวยอ่ะสวยเป็นพิเศษเลยนะ
จริงๆก็สวยทุกวันนะนะคะ
โอ้
แต่ว่าวันนี้ต้องสวยเป็นพิเศษเพราะว่าให้เหมาะกับซีรีส์แบบพิเศษพิเศษ
ย อ่า แต่งตัวสวยอย่างนี้ มีเซอร์ไพรส์แน่เลยอ่ะ
เซอร์ไพรส์สิคะเพราะว่าถ้าไม่สวยเนี่ยจะสู้นางเอกของเรื่องไม่ได้แล้วก็จะไม่เหมาะกับพระเอกของเรื่องด้วย
เรื่องอะไรอ่ะ
อืมให้คำใบ้นิดนึงก่อน นางเอกเนี่ยจริงๆแล้วเป็นนักร้องที่มีชื่อเสียงมากๆเลยค่ะ
เออ นักร้องที่มีชื่อเสียงมากๆหน้าคล้ายๆด้วย
หน้าคล้ายๆคล้ายๆนูน่าหน้าคล้ายๆนูน่า
หน้าคล้ายๆด้วย โหยิ่งคิดไม่ออกเลย
จีโฮใจร้ายกับพี่มาก
ไม่
เฉลยดีกว่าก่อนที่จีโฮจะไม่ชมพี่ไปมากกว่านี้
อีกเรื่องอะไรแบบคิดไม่ออกจริงๆเลย
นางเอกของเรื่องนะคะหรือว่านักแสดงนำเนี่ยก็คือไอยู
ไอยูถ้าไอยูเล่นต้องเรื่องนี้ Moon Lover ใช่ไหมที่มีองค์ชายแบบเยอะๆอะ
ใช่ค่ะ แม่นมากค่ะ Moon Lover ข้ามมิติลิขิตสวรรค์ I love องค์ชายสี่ค่ะ
ข้ามมิ โอ้โห องค์ชายสี่ผมว่าหล่อแต่ว่าคือสาวๆเลือกไม่ถูกแน่นอนถ้าใครที่ดูเรื่องนี้แล้วเพราะว่า
อีจุนกิองค์ชายสี่ของพี่ต้องเป็นที่หนึ่งเท่านั้น
ได้แต่ว่าไม่ถึงคนอื่นไง
ก็ก็ได้
อีจุกิก็หล่อแต่ว่า
ก็เท่ทุกคน
เพราะว่าองค์ชายทุกคนในนั้นคือหล่อมากๆแต่ว่ามันมีนะจุดที่แบบน่าเสียดายนิดนึง
ค่ะ จุดจุดไหนคะ
จุดตรงที่หล่อน้อยกว่าจีโฮนิดนึง
จีโฮ
ทำไมอ่ะ
จีพูดอย่างนี้พี่ลำบากใจพี่พี่เลือกไม่ได้แต่ว่าให้แฟนๆไปเลือกดีกว่าค่ะว่าใครหล่อกว่าใครแล้วหล่อจริงหรือไม่จริงไปชมกันเลยค่ะ
고려요? 아, 태조는 도대체 아들이 몇이야? 성은이 망극합니다. 이 탱글탱글한 거 좀 봐.
또 뭐야?
꼭 다른 아이 같다.
내 것이요?
하면 내 사람이라 부를까?
응.
누군지 송악에서 가장 대담한 여인인 건 분명합니다.
황자님 짱!
보고 싶었다.
난 널 절대 놓치지 않는다.
사랑해 I love you องค์ชายสี่
<laughs> โอ้ยไม่ไหวแล้ว
อ๋ออ๋อก็เขาเท่มากจริงๆองค์ชายสี่อ่ะ
ใจเย็นหน่อย
งั้นงั้นมีตัวจริงไหมคะในประวัติศาสตร์อะถามเรื่องจริงจังก็ได้อืม
องค์ชายสี่อะนะ มีอยู่จริงเพราะว่าตอนนั้นอะที่ที่เป็นกษัตริย์อะพ่อขององค์ชายสี่ใช่ไหมเขามีเมียตั้งยี่สิบเก้าคน
ค่ะ โอ้โห
มีเมียยี่สิบเก้าคนแล้วก็มีลูกสามสิบสี่คน
ค่ะ ตระกูลใหญ่มาก
ตระกูลใหญ่เบอเร่อเพราะว่าคือองค์ชายสี่ก็จริงองค์ชายสามก็จริงมีหลายๆองค์ชายที่จริงแต่ว่าเรื่องจริงกับเรื่องในซีรีส์มันไม่เหมือนกัน
ค่ะ โอ้โหงั้นถ้าแบบว่าขอแบบเจาะลึกเนี่ยขอเป็นเอ่มประวัติขององค์ชายสี่ก่อนเลยได้ไหมคะ
องค์ชายสี่อย่างเดียวเลยใช่ไหม
ขอองค์ชายสี่ก่อนแล้วกันค่ะ
ก็ได้ครับถ้าอยากรู้ประวัติขององค์ชายสี่ก็ไปดูกันเลยครับ
ค่ะ
องค์ชายสี่หรือวังโซเป็นพระราชโอรสของพระเจ้าแทโจผู้ซึ่งเป็นปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์โครยอมีพระมารดาชื่อพระนางชินมยองซุนซองจากตระกูลยูองค์ชายวังโซมีพี่ชายคือองค์ชายวังโยหรือองค์ชายสาม ในซีรีส์จะเห็นว่าองค์ชายสามและองค์ชายสี่นั้นห้ำหั่นชิงบัลลังก์กันอย่างดุเดือดมากซึ่งต่างจากเรื่องจริงเพราะสองพี่น้องคู่นี้ไม่ได้มีการแย่งชิงบัลลังก์กันเองแต่อย่างใดแต่กลับขึ้นครองราชย์ต่อจากกันได้อย่างชิวๆพอพระเจ้าแทโจผู้เป็นพ่อได้สวรรคตลงก็มีพระเจ้าฮเยจงพี่ชายต่างมารดาขององค์ชายสามและองค์ชายสี่ได้ขึ้นครองราชย์ต่อแต่หลังจากพระเจ้าฮเยจงสวรรคตองค์ชายสามก็ได้ขึ้นครองราชย์เป็นพระเจ้าจองจงแต่ก็ครองราชย์ได้เพียงสี่ปีเท่านั้นจนสุดท้ายองค์ชายสี่ก็ได้ขึ้นครองราชย์เป็นจักรพรรดิควางจงต่อและปราบดาภิเษกตนขึ้นเป็นจักรพรรดิองค์แรกแห่งเกาหลีนั่นเองเพราะงั้นฉายาที่ว่าองค์ชายสี่วังโซเป็นองค์ชายที่โหดเหี้ยมฆ่าพี่น้องนั้นไม่เป็นความจริงแต่อย่างใดแต่สาเหตุที่ต้องสื่อให้ตัวละครเป็นคนโหดเหี้ยมนั้นอาจเป็นไปได้ว่าองค์ชายสี่หรือพระเจ้าควางจงเป็นคนที่เด็ดขาดแน่วแน่มากทั้งในด้านการกำจัดศัตรูที่ขวางทางจัดการกับกบฏลดอำนาจขุนนางและเป็นคนสั่งให้เลิกทาสรักความยุติธรรมทำให้มีการสอบบัณฑิตโดยไม่แบ่งชนชั้นซึ่งอาจจะเป็นสาเหตุที่ขุนนางไม่พอใจและเกิดเรื่องข่าวลือต่างๆขึ้นมา
อุ๊ยพอได้รู้ประวัติขององค์ชายสี่แล้วอะเอาจริงๆพอมาเทียบกับในซีรีส์พี่ฝนว่าไม่ได้เหมือนกันนะ
อ่า ใช่มันไม่เหมือนกันมันก็มีแบบความคล้ายนะพวกแบบยุคซีรีส์ยุคพีเรียดอะ
ค่ะ
เหมือนที่เราคุยกันรอบที่แล้วมิสเตอร์ควีนใช่ไหมเขาก็เหมือน
อืม อืม
warp ไปอยู่ยุคก่อนแต่อันนี้มันก็ต่างกันตรงที่เหมือนแบบเขาไม่ได้สิงร่างคนอื่นแต่อันนี้เหมือนแบบตัวเขาอะมาโผล่ที่นี่เลย
ค่ะ ใช่ใช่
เหมือนแบบฉากแรกในซีรีส์อะ
อืม
ที่เขาแบบขึ้นมาคือตรงบ่ออาบน้ำขององค์ชัยเป็นผู้หญิงแล้วทุกคนก็ตกใจเฮ้ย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 อะไรเนี่ย
เฮ้ย ค่ะ
มันก็จะมีต่างกันนิดนึง
อืมมีข้อต่างกันแต่อย่าง character ขององค์ชายสี่เองเนี่ยในประวัติศาสตร์อะจะเห็นได้ว่าจริงๆแล้วเขากับองค์ชายสามที่เป็นพี่น้องกันเนี่ย
นะ
ไม่ได้มีการแย่งชิงบัลลังก์กันอย่างในเรื่องนะ
ใช่ใช่ไม่มีไม่มี
ก็คืออ่ะองค์ชายสามหมดรัชสมัยเขาก็ย้ายมาเป็นองค์ชายสี่
ใช
แล้วก็จริงๆแล้วที่คนไม่ชอบอะไม่ชอบด้วยความที่เขาแบบจริงจังเข้มงวดเป็นระเบียบมากอาจจะเรียกว่าตึงไปสำหรับบางคนอะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช่เหมือนแบบทำผิดโดนอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
เออทำผิดต้องโดนลงโทษแบบเป็นคนแบบเป๊ะเป๊ะเป๊ะทุกอย่าง
เออ เป๊ะเป๊ะทุกอย่างต้องเป๊ะใช่
อืมอ้าวแล้วอย่างนี้นางเอกของเรื่องล่ะคะแฮซูมีตัวตนจริงหรือเปล่าคะ
เฮซู ถ้าอยากรู้ก็ต้องไปดูกันเลยครับ
แฮซู คุณหนูแห่งตระกูลแฮ แห่งฮึงฮวาจิน ซึ่งความจริงแล้วตัวละครนี้ไม่ได้มีอยู่จริงในประวัติศาสตร์แต่อย่างใด แถมในยุคโครยอนั้นก็ไม่ได้มีตระกูลแฮอยู่จริง แต่มีพื้นที่เขตติดต่อชายแดนที่ชื่อว่าฮึงฮวาจินอยู่จริงๆ แต่ถ้าหากย้อนไปสัก สองร้อย ปีก่อนหน้า ตระกูลแฮเคยปรากฏอยู่จริงในยุคอาณาจักรพูยอ ซึ่งเคยเป็นต้นตระกูลผู้เป็นกษัตริย์ที่ก่อตั้งอาณาจักรโกคูรยอ โดยภายหลังตระกูลแฮได้เปลี่ยนชื่อเป็นโก อาจเป็นไปได้ว่าตระกูลนี้มีอยู่จริง และตัวละครแฮซูก็มีแรงบันดาลใจมาจากคนจริงๆในยุคนั้น เพราะชื่อของนางเอกในยุคปัจจุบันมีชื่อว่าโกฮาจิน และตัวนางเอกที่ย้อนไปในยุคอดีตมีชื่อว่าแฮซู ซึ่งชื่อมีความสอดคล้องกับตระกูลที่เคยมีอยู่จริงๆนั่นเอง
แฮซูเนี่ยไม่ได้มีตัวตนจริงๆในประวัติศาสตร์แต่ว่าต้นตระกูลของเขาอะมีเรื่องราวอยู่
ใช่ ใช่คืออันนี้ผมมองว่าผู้สร้างเรื่องอ่ะเขาทำการบ้านมาดีแล้วก็ผมรู้เลยมันถึงจะแบบเป็นซีรีส์ที่แบบยอดฮิตดังของจริง
ค่ะ อืม ค่ะ จริงค่ะเพราะว่าพอคนดูเนี่ยเหมือนอย่างพี่ฝนเองพี่ฝนก็อยากรู้ก็ต้องไปตามหาดูอุ้ยเขามีตัวตนอยู่จริงไหมแบบเฮ้ยมีตระกูลนี้อยู่จริงก็อาจจะแบบว่าไปตามฟังเรื่องหรือมาดูรายการเราก็จะได้รู้อย่างที่ฝนอยากรู้เลย
เออใช่ ใช่ อืม ใช่ ใช่ถูกต้องแล้วก็มีแบบเครื่องสำอางอะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหม
ค่ะโอ้ ซีนหนึ่งที่อยากพูดถึงเลย
ใช่ ใช่
คือในโลกปัจจุบันเนี่ยนางเอกของเรื่องอ่ะเขาเป็นพนักงานร้านเครื่องสำอางหรือที่สาวๆเรียกว่า
อ่า
บี เอ อะไรเงี้ยดังนั้นเขาก็จะมี
อ่า
skill การแต่งหน้า
ใช่ใช่ใช่
เขาก็จะรู้เรื่องเครื่องสำอางพอเขาย้อนอดีตกลับไปอ่ะก็เลยได้ใช้ skill เนี่ยที่เขาติดตัวมา
ใช่
มาใช้กับองค์ชาย
องค์ชายคือมันจะมีฉากหนึ่งที่องค์ชายสี่ต้องเปิดตัวให้แบบประชาชนพิธีใหญ่อะไรเงี้ยแล้วเขาก็มีแบบแผลที่หน้าอะไรเงี้ยใช่ไหมเขาก็ใส่หน้ากากตลอดแต่รอบนี้เขาต้องถอดนางเอกเนี่ยเขาก็เลยไปปั้นบีบีครีมทำสูตรอะไรของเขาไปเลย
ค่ะ ค่ะ อืมบังไว้ ค่ะ กวนครีมหลังบ้านเล่ย
ใช เพื่อที่จะแต่งหน้าให้องค์ชายสี่ที่แบบไม่ให้ดูไม่ให้มีแผลอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ พอเปิดตัวมาทุกคนก็โอ้โห
อือหือใครเนี่ยหล่อมากเลยอะไรประมาณนั้น
สุดยอดเลย งั้นในประวัติศาสตร์เนี่ยเครื่องสำอางมันมีความเป็นมายังไงคะ ยุคนั้นเขามีเครื่องสำอางใช้กันหรือยังอะ
อ่ะเป็นคำถามที่ดีมากๆเลยเพราะว่าคำถามเนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนต้องอยากรู้
ค่ะ อืม
ถ้าอยากรู้ต้องไปดูกันเลยครับ
หลายๆ คนอาจจะสงสัยว่ายุคโครยอคือยุคไหน เพราะปกติก็จะรู้จักกันแค่ยุคโชซอนตามที่เห็นในซีรีส์กันบ่อยๆ ต้องบอกเลยว่ายุคโครยอเนี่ยเป็นยุคก่อนหน้ายุคโชซอน ถ้าจะให้เรียงกันแบบเข้าใจง่ายๆ คือ เริ่มจากยุคสามอาณาจักรหลัง ได้แก่ อาณาจักรโคกูรยอใหม่ อาณาจักรแพ็กเจใหม่ และอาณาจักรร่วมชินลา ตามด้วยยุคราชวงศ์โครยอ และถึงจะเป็นยุคราชวงศ์โชซอนนั่นเอง โดยในยุคโครยอ มีความเชื่อที่สืบต่อกันมาจากยุคก่อนว่า ร่างเนื้อและจิตวิญญาณเป็นหนึ่งเดียวกัน ซึ่งหมายความว่าผู้ใดมีรูปกายภายนอกที่ดูดี ผู้นั้นย่อมมีจิตวิญญาณที่สวยงามทำให้ชาวโครยอทั้งชายและหญิง ให้ความสำคัญกับรูปลักษณ์ภายนอก มีการผัดหน้าด้วยแป้งสีขาว มีเครื่องประดับมากมาย ทั้งแหวน กำไล หรือต่างหู เพราะงั้นการแต่งองค์ทรงเครื่องทั้งชายและหญิงในยุคนั้น จึงถือได้ว่าจัดเต็ม เสมือนทุกที่นั่นคือรันเวย์กันเลยทีเดียว และในทางตรงกันข้าม ผู้ใดก็ตามที่มีรูปกายภายนอกอัปลักษณ์ ผู้นั้นก็ย่อมมีจิตวิญญาณที่สกปรกเลวร้ายอยู่ภายใน ด้วยเพราะนักโทษสมัยนั้นเมื่อทำผิดก็จะโดนลงโทษด้วยการทำรอยตำหนิบนใบหน้า นี่ก็อาจเป็นอีกแรงบันดาลใจของผู้สร้าง ที่สร้างตัวเอกของเรื่องอย่างองค์ชายสี่ให้มีรอยแผลบนใบหน้า ซึ่งเป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ว่าเป็นผู้โหดเหี้ยมเลวร้ายอยู่ภายใน สื่อให้เห็นถึงความเชื่อของชาวโครยอในยุคนั้นนั่นเอง และนอกจากนี้ในสมัยโครยอ ยังมีค่านิยมในเรื่องการอาบน้ำเพื่อชำระล้างร่างกายจิตใจให้สะอาดบริสุทธิ์ทำให้ยุคสมัยนั้นชาวโครยอชอบอาบน้ำกันบ่อยมาก แถมยังลงอาบในบ่อเดียวกันอย่างเปิดเผย ทั้งชายและหญิง ที่สำคัญยุคนั้นมีการใช้สบู่กันแล้วด้วย เรียกได้ว่าเป็นผู้นำเทรนด์แห่งยุคจริง ๆ ซึ่งก็ตรงกับฉากหนึ่งในซีรีส์ที่เปิดมาก็เห็นเหล่าองค์ชายทั้งหลาย เปิดอกโชว์แผงกล้ามแช่น้ำให้เหล่าสาวๆ ได้กรี๊ดกันสนั่นจอไปเลย
โหจริงๆแล้วประวัติศาสตร์เนี่ยยิ่งใหญ่กว่าที่คิดอีกนะคะ
จริง
เรารู้สึกว่ามันเป็นยุคที่เปิดกว้างมากๆได้เห็นวัฒนธรรมได้เห็นว่าเขาเริ่มรักสวยรักงามกันแล้ว
อืมจริงตั้งแต่ยุคนั้นเลย
เริ่มแบบ แต่งตัวเริ่มมีแบบการดูแลผิวพรรณโดยเฉพาะซีนอาบน้ำอ่ะเอาจริงๆถ้าเราไม่ได้รู้ประวัติเนี่ยก็จะคิดว่า
นะ
แอบเรียกเรตติ้งแน่เลยแบบว่า
อ่าใช่ใช่ใช่
องค์ชายนั่นนี่อาบน้ำกันอยู่เซ็กซี่มาเลยแต่จริงๆแล้วคือเป็นวัฒนธรรมเป็นความเป็นไปของในยุคนั้นเลยนะ
ใช่ คือมันจะมีซีนอาบน้ำหนึ่ง
ค่ะ
ที่ผู้ชายกับผู้หญิงเขาอาบน้ำรวมกัน
อืม
ก็เลยคิดว่าทำไม เราไม่เกิดในยุคนั้น
เราจะไปเกิดในยุคนั้น
ใช่ทำไมเราไม่เกิดในยุคนั้นไม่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 ต้องคิดไม่ดีเพราะว่าแค่อยากไปซึมซับวัฒนธรรมเพราะว่าตั้งแต่ยุคนั้นอ่ะเขาก็มีสบู่แล้วเพราะว่ายุคนั้นเป็นยุคที่แบบเป็นผู้นำแฟชั่นต้องรักความงามอะไรอย่างเนี้ยแล้วก็ต้องกลิ่นตัวหอมมีเครื่องประดับอะไรอย่างเนี้ย
อืม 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 เริ่มทำสบู่มีเครื่องประดับแล้วผู้ชายก็แต่งหน้าด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ ถูกต้องครับตั้งแต่ตอนนั้นเขาก็แต่งหน้าแล้ว
โอ
จนถึงวันนี้เนี่ยที่เกาหลีผู้ชายก็เริ่มแต่งหน้าเยอะมากขึ้น
้ จริงๆเรารู้สึกว่าเราอะล้าหลังนะคือหมายถึงว่าแบบเราตามแฟชั่นไม่ทันอยู่คิดดูนั่นผ่านมาตั้งกี่ร้อยปีเขาเริ่มแต่งหน้าดูแลความสวยความงามแล้วก็
อ่า อ๋อเราไหม จริง จริง
ยอมรับการแต่งหน้าของผู้ชายมานานแล้ว
อ่าอ่าอ่า
แต่ในวันเนี้ยเราเหมือนนับหนึ่งใหม่
จริง
เพิ่งยอมรับกันอีกครั้งหนึ่งว่าเฮ้ยการแต่งหน้าในผู้ชายหรือการที่ผู้ชายรักแฟชั่นแล้วแต่งตัวยูนิเซ็กมากขึ้นอ่ะ
อืม อืม
มันดูเป็นเรื่องใหม่และกำลังแบบเป็นที่ยอมรับทั้งจริงๆมันมีมานานตั้งแต่เรายังไม่เกิดเลย
ใช่ ใช่มีมานานมาก คือเพิ่งรู้ตอนนี้ใช่ไหมเพิ่งรู้ว่าตอนถ่ายรายการใช่ไหม
ใช่ค่ะ เพิ่งรู้จากรายการนี้เลยว่าเฮ้ย
จริง
เรื่องความสวยความงามวัฒนธรรมมันมีมานานแล้วแต่เรามานับหนึ่งกันใหม่ในวันเนี้ย
นานมาก ใช
เรารู้สึกเราเนี่ยแหละล้าหลัง
่ <laughs> ใช่เราช้ามากไม่ตามเทรนด์เลยอ่ะ
ไม่ตามเทรนด์เลยค่ะเอ๊ะ คราวนี้อยากรู้ของฝั่งไทยบ้างหรือยังคะว่าประวัติศาสตร์ในยุคนั้นเนี่ยเขาทำอะไรกันอยู่
ยุคของ อี พี นี้จะเป็นคนละยุคกับ
ค่ะ
อี พี ที่แล้วใช่ไหม
คือ อี พี ที่แล้วเนี่ยเขาเรียกว่ายุครัตนโกสินทร์แต่ครั้งนี้เนี่ยเป็นยุคก่อนสุโขทัย
อ่ารัตนโกสินทร์ ยุคไม่ใช่สุโขทัยแบบก่อนสุโขทัย
ก่อนจะเริ่มเข้ายุคสุโขทัย
อ๋อ
ถ้าอยากรู้รายละเอียดเนี่ยไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ได้เลย
ประเทศไทยในตอนนั้นเป็นยุคก่อนสุโขทัยซึ่งเป็นสังคมที่อยู่กันเป็นครอบครัวเครือญาติเมื่อรวมกลุ่มกันใหญ่มากขึ้นก็ได้มีการขยายเป็นแคว้นดินแดนต่างๆเช่นแคว้นสุโขทัยละโวหริภุญชัยเชียงแสนและอื่นๆซึ่งยุคนั้นยังไม่มีการแบ่งชนชั้นอะไรมากมายเพิ่งจะมีการปกครองอย่างจริงจังแบ่งชนชั้นเป็นชนชั้นปกครองและชนชั้นถูกปกครองก็เมื่อยุคประมาณปลายยุคสุโขทัยแล้ว
โหทำไมมันแบบมันนานแบบนานสุดๆเลยใช่ป่ะแบบมันนานเกินไปอ่ะแล้วแบบมันจะมีคำศัพท์หนึ่งอะไรนะแคว้น
นานมากค่ะ แคว้น
แคว้นคืออะไรนะ
คือแคว้นเนี่ยคืออาณาจักรหรือเมืองซึ่งพอมันเป็นยุคตั้งแต่ก่อนสุโขทัยอ่ะคือลองจินตนาการว่าสมัยก่อนมนุษย์มันรวมตัวกันเป็นกลุ่มใช่ไหมคะมีหัวหน้าเผ่าค่อยๆสร้างเป็นชนเผ่านั้นชนเผ่านี้ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ
อ่า อ่า อ่าอ่าอา
แล้วอันเนี้ยมันมาถึงมีคนปกครองแหละมีเจ้าเมืองมีอะไรเงี้ยแต่ยังไม่ถึงขั้นมีลำดับชั้นว่าคนนี้นะเป็นกษัตริย์คนนี้เป็นเสนาบดีหมายถึงแบบเป็นผู้ช่วยเป็นตำแหน่งต่างๆยังไม่ถูกจัดระบบขนาดนั้น
อ๋อ อ๋ออ่าอ่า อ่า อ๋อก็เลยเรียกว่าแคว้น
เป็นการเป็นการเออเป็นการรวมกันของคนกลุ่มใหญ่ๆแล้วก็มีแบบกษัตริย์ปกครองอะไรเงี้ยแต่ยังไม่ถูกแบ่งอย่างละเอียด
อ๋อ คือถ้าอย่างนั้นคือตอนนี้คือไม่มีแคว้นแล้ว
เราไม่มีแคว้นแล้ว
อ๋อไม่มีแคว้นแล้ว
ใช่แล้วค่อยๆเปลี่ยนมาเป็นหัวเมืองมาเป็นจังหวัดมาเป็นเขตแล้วก็แบบมีการแบ่งย่อยอย่างทุกวันนี้ประเทศไทยเนี่ยคือแบ่งย่อยลงมาเยอะมากเพราะเราเราผ่านเวลาใช่ปะแล้วก็พัฒนากันมาเรื่อยๆ
จริง ทำไมเก่งอ่ะ เก่งจริงนะงงเลย
โดนเรียนมาไงนักเรียนไทยต้องเรียน
เก่ง เก่งมากแต่ว่าเสียดายอ่ะวันนี้ถือว่าแบบสนุกมากแล้วแบบได้เรียนรู้ความรู้ใหม่เยอะมาก
ใช่ค่ะจริงๆประวัติศาสตร์เป็นเรื่องใกล้ตัวเนาะเพราะพอเราถามเรื่องประวัติศาสตร์เรื่องเครื่องสำอางสมัยก่อนการแต่งตัวแล้วก็
อืม ใช่
relate มาถึงความชอบของพวกเราในทุกวันนี้ด้วยเสียดายเวลาหมดเร็วมากๆแต่ไม่เป็นไรไม่ต้องร้องไห้
ใช่ จริง ทำไมอ่ะ
เราเจอกัน อี พี หน้ายังไงคะ
อืมโอเคก็ได้แต่ว่าถ้าก่อนหน้านั้นอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้ช่อง Viu Thailand ด้วยนะครับ
ใช่ค่ะแล้วก็คอมเมนต์กันเข้ามาเยอะๆนะคะพวกเราสองคน ดีใจชอบ feedback ของทุกคน
แล้วก็พร้อมที่จะให้ข้อมูล
ใช่ค่ะงั้นเราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนเนอะกับรายการต้นตระกูล
ต้นตระกูลโอปป้า
โอปป้าโอปป้า โอปป้าโอปป้า